ฉีดเลยพ่อ พ่อฉีดตรงไหนฉีดเลยครับ ฉีดใต้ขาใต้ท้องฉีดน่องฉีดเข่าฉีดเลยครับขุนบอกน้องไปไหนมา ดึกแล้วทำไมไม่กลับบ้าน ไปเดินเที่ยวอยู่ที่ไหน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาดูค่ะมายังไง น้องขุนทองแน่แน่แน่โมโลนนั่นน่ะนั่นนั่นนั่น เอาออกก็เอาตกใจเองอีกนะคะ ดูค่ะ แน่แน่แน่ความรักความรัก
นะ ไป
โอ้โอ้โอ้ดูค่ะ
ไป
ตรงนี้แต่ก่อนเสาตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของขนมข้าวโพดนะคะ
มา
ไอ้ปาดตาแก้วตก นี่ มายังไงคะหนูซิงคุณทองงี้ มาบุกครัวตอนเที่ยงคืน เนอะ
นะ
ฮะ
เดี๋ยว คุณทองงี้
คุณทองงี้หลุดแล้วคะ
ทองงี้หลุดค่ะ
ไม่มีโซ่ติดขามาเลยนี่ แสดงว่าหลุดโซ่ขาเลยนะคะนี่ ไม่ใช่หลุดโซ่ที่หลักนะคะแสดงว่าขันตัวยูไม่ดี
เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าหลุดยังไง
ไปดูว่าหลุดยังไง มากินข้าวเหนียว โอ้ กินข้าวเหนียวไปเยอะนั่นน่ะในนั้นมีข้าวเหนียวเยอะนั่นน่ะ
โคตรครัวเลยครับ
โอ้
เห็นแต่เสียงกรุบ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 ครับ
ควารักได้ยินเสียงเหรอ
เลยลงมาดูว่าอะไร ครับ ลงมาดูเห็นนี่
ดีนะคะที่หลุดแล้วไม่ไปไหนเดินมาครัว หิวกินมาลูก โอ้ คือจะตั้งใจมาเปิดฝาหม้อข้าวค่ะ อันนี้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ อันนี้ข้าวสวยค่ะ แต่ว่าที่ได้น่ะ ที่หม้อที่ บิดบิดเบี้ยวๆนั้นคือหม้อข้าวเหนียวนะคะ
มากินขนมข้าวโพดครับเห็นถุงขนมข้าวโพด ไหน
เนื้อ หนูหิว น่าจะหลุด2รอบแล้วหรือเปล่านะคะรอบนั้นก็มาบุกครัวแบบนี้แหละค่ะ ไปไป ไปลูกไป ไปไม่ไปอีกนะคะ คุณทองงี้ ไป มายังไงเนี่ยโอ้ พี่เขานอนไหมนะ ทองงี้ป้นครัวครับ ส่งคุณทองงี้เข้าบ้านค่ะ หนีเที่ยวกลางคืนค่ะ เวลาหลุดไม่หนีไปไหนละค่ะนอกจากหนีเข้าครัวนี่แหละค่ะ สถานที่ที่เขาชอบไป หญ้าหมดเกลี้ยงเลยนะคะแม่ หญ้ามัดที่เตรียมไว้ให้50มัดที่บอกว่าน่าจะกิน2วัน ดูว่าหลุดจากตัวไหน ฮะ สรุปคือตัวยูหายค่ะแม่ ไม่รู้ว่าตัวยูหายไปไหนค่ะอันนี้ไปเอามาใหม่
เอา
คือหลุดมาตรงขาแล้วก็ตัวยูหายเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตัวยูหายไปไหน ถ้าตัวยูหลุดมันน่าจะหลุดอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ แล้วก็รักขันดีๆขันแน่นๆ หาตัวยู เดี๋ยวคุณพ่อตรวจเช็คเท้าก่อนนะคะ ว่าหลุดนะคะ ไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนบ้างนะคะ ยกลูกยกขา
ยกขายก ยกนะยกยก ยกนะ
หนูทำหน้า
ยก
รู้สึกผิดอ่ะ
ยกขายก
ไปขโมยข้าวเหนียวกับขนมข้าวโพดรู้สึกผิดอ่ะกล้วยอีก
ยก นะ
เช็คดูฝ่าเท้าค่ะ
ยก
ขาหลังลูกขาหลัง
ยกขายก ยกนะยกยกขายก ยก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 ขายก
ยกขา
ยก
ขานู้นด้วยเช็คดูนะคะ
ยกขายก
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเดินไปตรงไหน
ยกขายกยก ยกนะยกยก ยกขายก
ยกครับคุณทองงี้ ตอนคุณทองงี้เดินออกไปทำไมคุณทองงี้แบบ
ยก
ดูร่าเริงจังเลย
ยกขา
พอมาถึงเขาจะตรวจขาแล้วทำไมทำหน้าแบบ
ยกขายกยกดีๆยกเอ้ยยกยกยก
รู้สึกผิด
เอ้ยยกยก
ยกขาให้พ่อรักดู พี่ขุนบอกน้องไปไหนมา ดึกแล้วทำไมไม่กลับบ้านไปเดินเที่ยวอยู่ที่ไหน นี่ก็พี่ขุนแสนล้านนะพี่ขุนแสนล้านคงจะสงสัยว่าเอ้า ขุนทองไปไหนมาทำไมเดินไปคนเดียวไม่เห็นมีใครพาไปใช่ไหมลูก น้องขุนทองเขาไปเที่ยว เขาไปบุกครัว <laughs> สงสัยขุนทองอยากออกทัวร์แล้วขุนทองคิดถึงข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวในหม้อนะคะ แต่ละบอกพ่อเข้ามาเล่นด้วยกันหน่อยครับ <laughs> ดูความอ้อนของเขาโอ้พ่อครับ มาเล่นกับผมหน่อย ดึกแล้วหนูจะพ่อเล่นอะไรเที่ยงคืนแล้วนะนี่
<laughs>
โอ้ เสียงตด เสียงตดใคร เสียงตดใครลูก เสียงตดผม ตดอีกแล้ว นอน พักผ่อนค่ะ พักผ่อน อึด ดูตาดูมือ อึด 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 หน่อยค่ะ แต่ละเชือก เนาะ นี่โซ่อีกเส้นนึงนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืด เอาลูก หนูเล่นอะไรล่ะลูก เขาชอบเอางาทิ่มดินนะคะ งาสั้นลง เดี๋ยวก็ยาว เดี๋ยวก็รอขึ้นครับ ไหนไปถามคุณทองงี้บ้าง ว่าคุณทองงี้เขาออกไปทำอะไรคะ หืม ตัวยูคุณทองงี้หายไปไหนคะ คุณทองงี้ ทองงี้ใช้วิชาสะเดาะตัวยูเหรอลูก ตัวยูก็หาย คือหลุดตรงขานะคะแม่ไม่ได้หลุดตรงหลัก หลุดตรงขาเลยนี่ เพราะว่าปกติโซ่ที่หลักจะอยู่แบบนี้อยู่แล้ว แล้วเวลาพาช้างไปกินน้ำอาบน้ำก็คือแก้เฉพาะตัวยู ที่อยู่ตรงขาแล้วก็พาขุนทองงี้เดินไปเลย คุณทำ อันนั้นก็นอนเล่น เลียไม้เลียมือใหญ่เลย พี่คุณแล้วลูก ต่อไปเวลาน้องไปไหนพี่คุณร้องเลยอ่ะลูก ดูมีแต่รอยเท้านี่ ควาญรักเจอทองงี้ ควาญรักได้ยินเสียงใช่ไหมครั้งแรกเลย เสียงกุกกักอยู่ข้างล่าง เรานอนอยู่ข้างบน เสียงกุกกักอยู่ข้างล่าง ก็เลยลงมาดู
ใช่ครับ
แล้วเขาเดินไปตรงไหนบ้าง เขาเดินไปครัวเลยหรือว่าเขาเดินไปไหนมาบ้าง
ก็เล่นอยู่นี่ก่อน
อ๋อเดินดูแล้วเขาเล่นอยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> พอหลุดแล้วก็เดินเล่นอยู่แถวบ้านก่อนนะคะ น่าจะเดินไปเล่นกับพี่ เดินไปเล่นกับคนนู้นคนนี้แล้วก็หมดของกิน ไม่มีอะไรให้กินค่ะ หญ้ามัดก็หมด หญ้ามัดที่เอามาไว้ตรงนี้ก็หมด
นี่ เอา
แสนล้านครับ
นี่
นั่นก็ขี้เล่น อ่ะ ทองนี้บอกปลุกพ่อขึ้นมาฉีดยาไล่ยุงให้
เอา เอา
แล้วก็จะได้นอน
ฮะ เอา เอา
เนี่ย ไปสิฉีดให้พี่บ้าง ให้พ่อฉีดให้ลูก
เอา
อะไร ดูเล่น ยกทำไม ไม่ใช่ของกินนั่นน่ะ
นี่ นะ นี่ไหน ฮะ
อะไร ดู เขาจะฉีดยาให้ลูก
นี่
ฉีดยากันยุงให้
เอา
เราจะถอยไปทำไม
นี่
เขาจะกระจี้เหรอ ถอยไปทำไมลูก พอฉีดก่อน นู่น
นี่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 
เอา โอ้ ยกเอาพ่อฉีดเลย
นี่
นิ่งนิ่ง ดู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 เขาทำอะไรอ่ะ เขาจะกระจี้หรือเปล่า นั่งให้พ่อฉีดเลย โอ้ ดูขาดูขาดูขา เออเออ เสียงอะไร เสียงอะไรขวัญรัก ดูพ่อฉีดให้ โอ้ เขาเอาลูกไปไว้ทางนู้น นู่น
นี่
เขาลูก น้องหมาค่ะน้องหมาที่ว่าเขาคลอดลูกนู่นเขาเอาไปไว้ฝั่งนู้นแต่ว่าเสียงเหมือนเขาลุกออกมาจากสังกะสี
นี่นี่
พี่คุณ พี่คุณทำอะไรโอ้เด็กบ้านนี้เด็กบ้านนี้แต่ละเชือกดูนะดูฉีดให้แบบดูทำท่าดูทำท่าทำทาง
เอาไป เอา นี่ นี่
พ่อฉีดให้ลูก ไล่ยุง
เอา
นอนเอา โอ้แต่ละเชือกเหมือนกันมากพี่ขุนกับคุณแสนล้านนุ่น ฉีดเลยพ่อ พ่อฉีดตรงไหนฉีดเลยครับ ฉีดใต้ขาใต้ท้องฉีดน่องฉีดเข่าฉีดเลยครับแล้วแต่พ่อสะดวกเลยครับ
เอาลูก
ฉีดปากด้วยไหมไม่ได้ <laughs> เขาไม่ได้เอาฉีดปากลูก คุณทองงี้บอกว่าก็ไปปลุกพ่อไง ปลุกพ่อให้มาฉีดยาให้พี่ๆผมเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะพ่อ ดูทำหน้าดูพี่ขุนทำหน้าทำตาอะไรแบบนั้นลูกนะ ดูตา เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วลูกพ่อฉีดเสร็จแล้วดูเขานั่ง เนี่ย พ่อฉีดเสร็จแล้วครับ เนี่ยไม่ลุกนะคะ เนี่ย นั่งนานจังเลยลูกมีอะไรจะคุยเหรอคะพี่ขุนมีอะไรจะคุยป่ะลูก <laughs> ดูทำให้นั่งแล้วไม่ลุกนะ นู่น อย่าไปกินนั่นน่ะ แต่ร้านก็นอนเล่นนอนดิ้นอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะที่มอบให้กับบ้านสามขุนตลอดมานะคะ วันนี้ก็เป็นคลิป เที่ยงคืนเลยค่ะ เที่ยงคืนของคืนวัน ตัดงาขุนแสนล้านนะคะก็จะเป็นเช้าของวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ หนูซิงป่วนนะคะป่วนครัวอีกแล้ว รอบนั้นก็หลุดไปรอบนึงแต่จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ครบรอบของเขาหรือเปล่าแล้วเขาหลุดอีกแล้ว ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พี่คุณค่ะเนี่ยจะทำ <laughs> เนี่ย ชอบเดินแบบสะบัดหน้าค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ